สวัสดีครับ วันนี้สายมูห้ามพลาดนะครับ สำหรับแลนด์มาร์คใหม่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับ ไปเที่ยวกันเลยครับ
มาประสิทธิ์ที่แม่องค์พิฆเนศวรมาโปรดหมู่มวลลูกหลานด้วยเถิดคิดหวังสิ่งใดให้ความสำเร็จบังเกิด ให้เลิศให้เลอสง่าราศี จะค้าขายก็รุ่งเรืองกิจการฟูเฟื่องอุปสรรคหลากเรื่องพ้นจากร้ายกลายเป็นดี ให้มีปัญญาแก้ไขปัญหาทันท่วงทีโอมสันติจงสำเร็จผล บริวารนาคา อัญเชิญเอาญาณบารมีขึ้นสถิต ขอนาคาประทานพรให้ชีวิต ลูกมีแต่ร่ำรวย ให้เงินทองไหลมาเทมา ดังทรัพย์อนาดังทรัพย์นาคาบันดาลช่วย ให้หมดทุกข์หมดภัยไปได้สวย ด้วยมนต์พระพี